ห้า เคล็ดลับการออมเงินของมนุษย์เงินเดือน ออมก่อนได้ก่อน ข้อ หนึ่ง เมื่อเงินเดือนออก แบ่งเงินออมไปเก็บก่อน อาจจะเปิดบัญชีเงินฝากประจำเลยก็ได้ ข้อดีของการออมเงินแบบนี้คือ เป็นการบังคับให้ตัวเองออมเงินในทุกๆเดือน ข้อ สอง จัดสรรแบ่งส่วนเงินใช้จ่ายในแต่ละวัน โดยเฉลี่ยแล้วในแต่ละวันเราใช้เงินเท่าไหร่ ข้อ สาม ถ้าเราต้องการที่จะช้อปปิ้งแล้วล่ะก็ ควรตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่เราจะซื้อนั้นจำเป็นหรือแค่อยากได้ ข้อ สี่ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อเป็นตัวช่วยให้เราสามารถวางแผนการออมเงินได้ในแต่ละเดือน ข้อ ห้า การเพิ่มเงินออมจากการลงทุน หากคุณมีเงินเก็บสักก้อน คุณอาจจะนำไปต่อยอดให้งอกเงยมากขึ้น ด้วยการนำไปลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น กองทุนรวม หุ้น พันธบัตร หรือสลากออมสิน แต่อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจเลือกลงทุนนะคะ จากนี้ขอแค่เราออมเงินอย่างมีวินัยและสม่ำเสมอ แค่นี้เราก็จะมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินในอนาคตแล้วค่ะ